ตัวนี้เป็น mazda MX 5 ปี 2000 2003 2005 นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ แผงแอร์แปลงแผงหมดสภาพนะครับ ดูแผงแอร์มันหมดสภาพแล้ว แผงแอร์หมดสภาพแล้วครับ แผงแอร์หมดสภาพจะ เป็นแผงใหม่ นะครับ เอา วีออสลง เอาวีออสลงครับ ตัวนี้ อันนี้ถอดหม้อน้ำไปแล้วนะครับจะเห็น คอนเดนเซอร์ แอร์ในหม้อน้ำถอดไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องถอดหม้อน้ำออกมันเอาคอนเดนเซอร์ แผงคอนเดนเซอร์ออกไม่ได้นะครับตัวนี้รุ่นนี้ แผงนี้มาเลย วางไว้ที่นะ วางสีไปข้างไหนวางสีไปไหนเราจะไม่จำเป็นจะวางมาก พอดีเหมือนกันเดี๋ยวสีเขานี่ เดี๋ยวเขาลักรถ วางไว้ที่กัน ประกอบแผงคอนเดนเซอร์ไปแล้วนะครับโอเค ดูสภาพฟินคอยนะครับฟินคอยพวกนี้มันหมดสภาพแล้ว มันหมดสภาพแล้วครับ มันทะลุมาแล้ว ฟินคอยหมดสภาพไปแล้วนะครับ แผงหมดสภาพนะครับพวกนี้ก็ระบายไม่ดี พวกนี้ฟินคอยหมดสภาพแผงระบายไม่ดี ก็ทำให้ ระบบมีปัญหานะครับนี่สายกลางรั่วนะครับสายกลางรั่ว คอยเย็นก็รั่วด้วย เป็น mazda MX 5 ปี 2003 ตอนนี้ก็ใส่แผงมาแล้วนะครับ อาจารย์ใส่แผงแล้วก็เชื่อมหัวสายใหม่ที่แปลงหัวสายใหม่ เอาเชื่อมใหม่ได้เชื่อม สายกลางก็เชื่อมหัวสายเอา
ร้อยเมตร
อันนี้เป็นแผง Vios นะครับแผง Vios สายข้างนี้ก็เชื่อม หัวสาย แล้วสายไปนู่นนะครับ แล้วก็ถอดท่อนี่ออกมาเชื่อมใหม่ อาจารย์ก็วางลายให้อยู่ในลายเดิมนะตัวนี้ มอเตอร์มันอยู่ที่เดิม หัวไฮอยู่ที่เดิมนะหัวไฮ 1 3 4โอเคนะครับ แปลงแผง เปลี่ยนตู้ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ครับ รถ Mazda MX-5 ปี 2003 ถึง 2005 นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ อันนี้ลายหัวสายน้ำจานอยู่ข้างล่างใต้ท้องรถตรงนี้ ลายสายจักรจานก็วางลายเดิมนะครับตัวนี้มันมาลายเดิม ท่อเส้นนี้ใช้เส้นเดิมนะครับต่อหัวเอา แล้วเชื่อมสายต่อเอา นะครับตัวนี้ คอมมันอยู่นี่ครับ สายกลาง ปิดสายกลางนะครับตัวนี้ปิดสายกลางด้วยเปลี่ยนแผงหมดสภาพ นะครับ
ทุกอย่างเดียวร้านนะ
อันนี้หม้อน้ำก็
ไม่ดมทำไมก็ใส่ดิ
ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ
ดมเดียวลองกินดูข้าวเหนียวอย่าดม
โอ้ยโอเคยังไม่หมด
ประกอบหม้อน้ำเข้าไปแล้วเติมยาแล้วนะครับเติมยาแล้วดูหน้าเกียรติหน่อย อันนี้20 200ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีนะครับ ถือว่าในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีโอเค ข้างนอกนี่ มีท่อเป็นน้ำแข็งนะครับท่อ เป็นน้ำแข็งนะครับจะดูความเย็นเท่าไหร่ไปดูครับในงาน ความเย็นได้73 องศา ถือว่าโอเคนะตอนนี้ยังไม่ไปลงเรื่อยๆนะลงเรื่อยๆอยู่ ลงเรื่อยๆอยู่ ลง6แล้วครับ6 องศาแล้ว ลงไป6แล้วครับ ถือว่าเย็นดีโอเคนะครับใช้ได้ลง6 องศา ลงเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆนี่ประกอบไปเรียบร้อยนะครับ Mazda MX-5 ปี 2003 2005 นะส่วนนี้คือภายในนะครับภายในของ Mazda MX-5 ปี 2003 2005 นี่แหละครับประมาณนี้แหละรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้มันออกมาประมาณปี 2003 ถึง 2005 นะครับตัวนี้ คือ ตู้แอร์อยู่ตรงนี้ตู้แอร์อยู่ตรงนี้นะครับตู้แอร์ รุ่นนี้ไม่ต้องยกหน้าปัดนะครับรุ่นนี้ ลองตัดไปแล้วครับตัด 4.5 องศานะครับ ตัดที่ 4.5 องศาครับถือว่าโอเค ทำงานแล้ว 4.5 4.1 องศา โอเคครับเย็นใช้ได้ Honda MX-5 คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคคงจบเพียงนี้แหละครับสำหรับ Mazda MX-5 แปลงแผง เปลี่ยนคอยเย็นใหม่คอยเย็นมันรั่วเดี๋ยวแผงหมดสภาพ คอยเย็นรั่ว แผงหมดสภาพ สายกลางก็รั่วนะครับ เปลี่ยนทีเดียวนะครับตัวนี้โอเค ตัดไปแล้วครับ โอเค จบเพียงนี้แหละครับคลิปนี้ ไปละ